ยะถา วาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพี ติโย วิวัชชัน
ตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีที ฆายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง